สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แม่ครูนภาพรกับน้องเอื้องลูกสาวครูนภาพรนะคะ เปรี้ยวปากอยากเว้ากับน้องเอื้องลูกสาวครูนภาพรค่ะ เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น เออ อันนี้แม่ <laughs> พอดี อ่า มี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งค่ะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นแต่งเพลงให้แม่เนาะ เพลงกับกราบครูด้วยใจ ก็ให้น้องวีตาเพิ่น เพิ่นร้องนะคะ ให้หัดร้อง และทีนี้มื้อนี้ถนนคนเดินเขมราฐและเอื้องก็ได้กลับมาเขมราฐ ก็เลยว่าสิเข้า สิไปนะคะ สิเข้าไป ก็เลยพาแม่ชวนแม่เพิ่นไปนำเนาะ ตอนนี้มาท่าครูยงค่ะ ครูยงที่เว้าเรื่องกับครูสลานะคะ ที่ว่าสิพาน้องอุ๋งอิ๋งไปหาครูสลา ก็เลยมาท่าแวะหาเพิ่นอยู่บ้านเพิ่น เอื้องสิมาเว้าว่า เปรี้ยวปากอยากเว้ากับน้องเอื้องลูกสาวครูนภาพรนะคะ พี่เก่งวงเฟมค่ะ เพิ่นได้แท็กหาน้องอุ๋งอิ๋งว่าน้องอุ๋งอิ๋งอะ แอด เฟซบุ๊ก เพิ่นไป และทีนี้เพิ่นบอกว่าน่าจะได้ชวนน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ชวนน้องอุ๋งอิ๋งมาร่วมเพลง featuring นะคะ น่าจะมีเพลงคู่กัน เอื้องคิด อ่า เอื้องรู้จักเก่งวงเฟมอะ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงนั้นตอนแบบวัยรุ่นและอกหักเนาะ แล้วเพิ่นสิแต่งเพลงเกี่ยวกับแบบอกหักคนโดนเทอิหยังประมาณนี้ ก็เลยได้ฟังเพลงเพิ่นแล้วก็ติดนะคะ เพลงนั้นคนโดนเทก็ฟัง เอื้องก็ฟัง แล้วเอื้องคิดพ้อ ถ้าสมมุติว่าพี่เก่งวงเฟมกับน้องอุ๋งอิ๋งมา featuring กันน่ะค่ะ อาจจะเป็นทำนองที่แบบว่า อ่า ศิริพร อำไพพงษ์ที่เพิ่นได้ อ่า featuring กับตูน บอดี้สแลมอะค่ะ เป็นเพลงมันๆเร็วๆ แต่ว่าก็สิร้องในสไตล์หมอลำ และก็ในสไตล์ส อ่า ร็อกไปแนวนี้ เอื้องคิดว่าสิเป็นน่าฟังขนาด และ อ่า ตอนที่ศิริพร อำไพพงษ์กับพี่ตูน บอดี้สแลมนะคะ ที่เพิ่น featuring กันก็เป็นกับคนที่แบบอายุหลาย อายุเนาะ อายุเยอะ <laughs> ว่าง่ายๆ แต่ว่ากับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พี่เก่งอะ ก็สิเป็นคนแบบรุ่นใหม่อะค่ะ ที่ขึ้นมาแสดง เอื้องคิดว่าเป็นอิหยังที่น่าเบิ่งมากๆเลยเนาะ ก็ต้องท่าติดตามนะคะว่าสิมีเพลงนี้ออกมาหรือบ่ ถ้าเพลงนี้ปล่อยออกมาน่ะ รับรองติดชาร์ตแน่นอนนะคะ ติดชาร์ตแน่นอน แล้วก็สิเป็นเพลงที่แบบทุกคนฟังได้ทุก ทุกรุ่นเนาะ ทั้งที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นวัยทำงาน ถึงวัยสูงอายุก็น่าสิฟังกันได้ เพราะว่าอาจสิมีเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งที่เป็นเอกลักษณ์ของหมอลำ แต่น้องอุ๋งอิ๋งก็ร้องได้หลายสไตล์ค่ะ หลายแนว แต่เอื้องว่าอาจจะไปในทำนองที่เอื้องว่าค่ะ ที่เว้าว่าศิริพร พี่ศิริพรกับพี่ตูน บอดี้สแลม featuring กันอาจสิเป็นสไตล์แบบนั้น แต่ก็ต้องท่าเบิ่งนะคะ อาจสิมีแนวแปลกใหม่มาให้ ให้เราติดตามเบิ่งติดตามชมนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นแรงๆเลย เป็นอิหยังที่แบบ เขาน่าจะมีงานร่วมกันหรืออิหยังสักอย่างหรือเปล่านะคะ ถึงได้แบบแอดเฟซกัน น่าจะมีการดีลงานหรืออิหยังสักอย่างหนึ่ง เราก็มาท่าลุ้นค่ะ พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี ก็มาท่าให้กำลังใจกันเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเอื้องสิพาแม่ <laughs> ไปหาไปฟังอ่า
น้อง
น้องวีต้านะคะ ไปฟังน้องวีต้าเพิ่นตอนนั้นรอบแรกที่เอื้องรู้จักน้องวีต้าเลยก็เพราะว่าน้องวีต้าร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านอยู่ถนนคนเดินเขมราฐเอื้องก็เลยได้ไปถ่ายคลิปน้องนะคะ และทีนี้ก็ได้ลงในช่องส่วนตัวเอื้องอะแหละ แล้วก็พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี เพิ่นก็เลยเห็น เพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งร้องเอ้อเพลงที่น้องวีต้าร้องก็เลยเพิ่นบอกว่าเพิ่นแต่งเพลงมาให้และเพลงนั้นเอื้องจำได้ว่ากราบครูด้วยใจเอื้องจำได้ว่าเพิ่นน่ะเป็น
เพิ่นส่งมาให้
เอ่อเพิ่นส่งมาให้ค่ะแล้วก็มีเนื้อหาใจความแบบซึ้งกินใจแต่ว่าเอื้องร้องบ่เป็นเนาะตอนนั้นเพราะว่าเอื้องบอกว่ามันบ่มีดนตรีหรือทำนองให้เอื้องก็เลยร้องบ่เป็นบ่รู้ว่าต้องร้องไปทำนองแนวใด แล้วเพิ่นก็ได้บอกเอื้องมาน่าจะเป็นเดือนแล้วค่ะ เอฟ ซี อ่าน้องอุ๋งอิ๋งอะค่ะได้บอกมาว่าได้ส่งเพลงให้น้องวีต้าเดี๋ยวมื้อนี้เราไปฟังกันนะคะบ่แน่ใจว่าสิได้ฟังหรือบ่แต่ว่าเห็นบอกว่าน้องมานะคะถ้าน้องบ่ได้ร้องเพลงนี้ก็ต้องได้ฟังเพลงอื่นที่เป็นเพลงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ <laughs> ให้น้องร้องให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งโอเคค่ะเดี๋ยวไปพ้อกันค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเอื้องมาลงให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะว่าสิได้ฟังหรือว่าสิได้ฟังเพลงใดที่น้องวีต้าร้องเนาะโอเคค่ะไปแล้วค่ะ
เด็กตาดำดำก็รุดมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องเพียงลำดาออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พักมีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพับเกวุฒมอสามยังนำเสียใจบอกกับความฝันเราทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บหาเก็บมีขอเพียงได้ในวงหอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังกันเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่งให้ได้พบพ่อกับพ่อหัวหน้าวงดีใจพร้อมยืนงงหัวหน้าวงรักเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ตอบไปพอได้ขอบคุณค่ะแต่ว่าบ่เก่งคือลางล สาว บอกขึ้นว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
ม่วนแรงค่ะ บ่ต้องถามเลยว่ารู้จักน้องอุ๋งอิ๋งบ่ค่ะ
บ้านเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ทั้งดีใจ พร้อมยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ต่อไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลางถ้วยลางสาม บอกขึ้นว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเถื่อมี เอฟ ซี นำเขาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กราบลงตักลุงป้า ให้ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง ทาน
ม่วนหลายค่ะ